ขี่ควายพิสูจน์รักแท้เจ้าสาวลั่นท่าแต่งกับฉันต้องขี่ควายเป็นเพราะที่บ้านเลี้ยงควาย ขี่ควายพิสูจน์รักแท้เจ้าสาวลั่นท่าแต่งกับฉันต้องขี่ควายเป็นเพราะที่บ้านเลี้ยงควายพ่อเจ้าสาวบอกควายชมพูตัวนี้ชื่อเจ้าอั่งเปาราคาสามล้านวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ที่รีสอร์ทบ้านควายชมพู ซึ่งตั้งอยู่ที่ตอป่าไก่ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี มีการจัดงานมงคลสมรสระหว่างนางสาวสุพิศราพงศกุล และนายธนากรวงหลวงพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวได้เชิญแขกมาร่วมงานแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวจำนวนมากโดยบ้านฝ่ายเจ้าสาวเปิดรีสอร์ทบ้านควายชมพูเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงตั้งอยู่ชายทุ่งกับทุ่งนาที่เขียวขจีดูเป็นธรรมชาติในชนบทมีน้ำจากคลองชลประทานไหลผ่านหน้าบ้านสะดวกสบายอุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญยังที่บ้านเจ้าสาวมีการเลี้ยงควายไว้หลายตัวทั้งควายสีเทาและสีควายชมพูที่หาดูได้ยากมากควายชมพูตัวนี้ชื่อว่าเจ้าอั่งเปาเป็นควายเพศผู้ที่นายจรัญพงศกุลรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบิดาของฝ่ายเจ้าสาวได้เลี้ยงไว้ ลักษณะลำตัวตั้งแต่หัวถึงขาจะมีสีขาวอมชมพูสวยงามมากหลังเลิกงานลูกสาวก็จะมาเล่นกับเจ้าอั่งเปาด้วยความรักและผูกพันและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทำให้วันสำคัญในชีวิตครั้งนี้ทางครอบครัวจึงนำเจ้าอั่งเปามาร่วมงานโดยให้เจ้าบ่าวขี่หลังเพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ว่าเจ้าบ่าวสามารถขี่ควายได้ไหมเพราะเจ้าสาวยืนกรานท่าแต่งกับฉันต้องขี่ควายเป็นเพราะที่บ้านเลี้ยงควายแต่สุดท้ายเจ้าบ่าวก็ขึ้นขี่หลังควายได้โดยมีเจ้าสาวมาให้ช่อดอกไม้ด้วย สำหรับบรรยากาศงานแต่งในวันนี้จึงเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเพื่อนๆหลายคนมากันเป็นคู่ทั้งหนุ่มสาวสามีภรรยาต่างมาขอถ่ายรูปแสดงความยินดีกับวันสำคัญของเพื่อนที่ต้องจดจำไว้ไม่รู้ลืมจากการสอบถามนายจรัญพ่อเจ้าสาวทราบว่าเจ้าอั่งเปาควายชมพูตัวนี้ซื้อมานานแล้วในราคากว่า หนึ่งแสน บาทแต่ตอนนี้มีคนมาให้ราคามากกว่า สามล้านบาทแล้วแต่ยังไม่ขายเพราะผูกพันมากและสุดท้ายก็คงต้องตกเป็นสมบัติของลูกเพราะมีลูกสาวคนเดียวจึงเป็นที่มาของคำว่าเจ้าบ่าวจะส่อเขาอนาคตต้องไปเลี้ยงควายหรือจะตกถังข้าวสารกันแน่เพราะควายชมพูราคาถึง สามล้านและยังมีอีกหลายตัวด้วย